สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม WarRobots อีกเช่นเคยฮะหลังจากที่อัปเดต 8.0 มาสักวันสองวันเนาะตอนนี้กิจกรรมใหม่ก็มาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมฮะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงว่ากิจกรรมใหม่กล่องไหนน่าสนใจมีอะไรใหม่หรือเปล่าหรือยังไงกันบ้างครับแล้วก็จะมาสรุปกิจกรรม ในวันครบรอบ 8 ปีของ WarRobots ด้วยเลยนะครับว่ากิจกรรม 8 ปีหรือ 8.0 ที่อัปเดตเข้ามานั้นมีอะไรบ้างแบบโดยรวมทั้งหมดเลยนะ จะพูดรวมๆเลยครับก่อนอื่นไปดูกิจกรรมหลักเราก่อนเลยนะครับกล่องส่งมอบพิเศษครับผมก็คือการส่งมอบพิเศษนี่ครับกล่องนี้เลยนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็จับตามองอยู่ว่าจะได้อะไรตรงไหนนะครับหุ่นใหม่อยู่ตรงไหนเรามาดูกล่องแรกก่อนเลยครับ นะฮะกล่องแรกครับผมใครที่ยังไม่ได้เครปลี่ <coughs> อุ้ยขออภัยครับผมนะเกิดอาการจามครับเกิดฉุนนิดหน่อยนะหลายๆคนบอกเป็นโควิดหรือเปล่ายังครับผมยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะ เอาละครับผมมาต่อกันเลยฮะกล่องแรกครับผมน่าสนใจมากๆครับสำหรับมือใหม่นะที่เล่นนะครับหรือมือระดับกลางๆนะฮะนี่ครับมีโอกาสได้เครปลี่ครับแต่บอกได้เลยว่าสายเติมเนี่ยเหนื่อยแน่นอนฮะเพราะว่าดูดิครับอัตราเนี่ยอยู่ที่200กล่อง100กล่องกันเลยทีเดียวสำหรับตัว limited นะ ก็จะมีเคปลี่นะครับไซเลนนะครับแล้วก็ปืนโค้งนะฮะที่บอกได้เลยว่า โหดจริงๆนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับกล่องแรกครับก็น่าสนใจฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้พวกนี้นะครับเต็มไปด้วยของดีนะกล่องแรกครับซึ่งกล่องแรกเนี่ยมันจะหาเหรียญได้ง่ายกว่ากล่องอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนครับบอกได้เลยว่าชิ้นส่วนเนี่ยก็ ต่ำสุดก็500เนาะแล้วก็มีเหรียญครับก็ไปลุ้นกันได้นะครับสำหรับกล่องแรกนะครับก็มีไซเลนเคปรี่เป็นหลักครับ แล้วก็มีเจ้าหยางลี่อยู่ด้วยนะแล้วก็โมดูลใหม่ครับ Repair Amplify ก็เรียกได้ว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียว เรามาดูกล่องที่2กันเลยครับนี่ฮะ กล่องที่2นี่บรรจุไปด้วยปืนใหม่ครับผม ปืนใหม่ก็คือเพิ่งออกจากเซิร์ฟ test มา ร้อนๆเลยครับก็คือเจ้าปืนไฟประมาณว่าปืนลูกซองเนาะ ลูกซองที่มีเขาเรียกว่า effect blast ครับผมก็คือที่มันระเบิดนะครับ คล้ายๆกับปืนไฟระเบิดนั่นเองนะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะทุกคนก็เป็นปืนใหม่ครับ นะทั้ง3ก็บอกเลยครับหนักกลางเล็กครับก็อยู่ในนี้รวมถึงเจ้านี่ครับคนที่ยังอยากได้อยู่ครับ เจ้าอะไรนะ คัตซู ฮาปี้นะครับ ผมอ่านผิดป่ะเป็นง่ายๆเจ้าจิ้งจอกแล้วกันเนาะเผื่อผมอ่านผิดไปนะ ผมว่าคัตสึเหรอ อ่านไม่ถูกนะครับโอเคแล้วก็จะมีเจ้าคนขับใหม่ครับ ที่ใช้ปืนลูกซองนะนี่พูดทีเดียวเลยคนขับใหม่ครับ ที่จะทำให้อัตราการยิงปืนนะครับ ไอ้ที่มันเป็นประเภทลูกซองอ่ะยิงได้เร็วขึ้นนะก็คืออัตราการยิงก็คือความเร็วนั่นเองนะก็ยิงได้เยอะหรือว่ากระสุนเยอะอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะแต่ผมคิดว่าคำว่าอัตราเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะ คือมันไม่ได้บอกว่าอัตรากระสุนหรืออัตราความเร็วนะน่าจะเป็นอัตราความเร็วในการยิงแหละครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของปืนใหม่ฮะใครอยากได้ของใหม่กล่อง2เลยครับผมได้แน่นอนนะก็เรียกได้ว่าเก็บกันแบบรัวๆเลยครับนี่ฮะเดี๋ยวดูกล่องการันตีที่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอ้อยู่ที่100กล่อง140ก็เรียกได้ว่าเยอะครับ เหนื่อยครับสายเติมนี่บอกได้เลยว่าเติมกันกระเป๋าฉีกแน่นอนฮะ ต่อไปครับผมมาดูกล่องที่3ครับนี่ฮะ นี่กล่องที่3นี่ก็ยังมีเฮมเดลอยู่ครับและจุดไคลแม็กซ์เลยก็คือเจ้าสกายลอสครับนี่มาอยู่กล่องที่3ครับนะช็อตนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าโหกล่อง3นี่มันหาเหรียญยากก็บอกตรงว่ามันก็ยากจริงๆแหละฮะสำหรับผมเองกว่าจะได้เหรียญกล่องที่3มาเนี่ยเรียกได้ว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว นะครับเปิดแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละซีซั่นเนี่ย น้อยมากๆครับสำหรับกล่อง3นะ แล้วก็มีปืนครับเลเซอร์โมดูลใหม่ไททันนะครับปืนโค้งนี่แล้วก็ปืนโค้งที่เป็น limited นะครับ ก็คือไอสปิริตนะครับสมมติท่าและลาดดอแล้วคนขับใหม่ครับของเจ้าสกายลอสด้วยนะอยู่ที่นี่ครับผมก็คือทำให้สกายลอสนั้น ไม่มีปืนอะไรที่ยิงเข้านะครับแต่เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าเหมือนเดิมนะครับผมลองเรียบร้อยแล้วนะถึงจะบอกว่ามีแค่เอฟเฟกต์ดอทเท่านั้นก็จริงนะครับแต่เอฟเฟกต์อื่นก็เข้าครับ แต่เข้าไม่เยอะฮะนะครับก็ตามอัตราครับ ที่บอกมานะ ก็เรียกได้ว่าแม่ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นครับแล้วก็ชิ้นส่วนครับผมก็มาลุ้นครับและหลายคนนี่ก็อาจจะโชคดีและได้เลยนะแต่ก็ต้องอย่างที่บอกฮะเหรียญมันหายากครับ เหรียญกล่องที่3นี่มันหายากจริงๆฮะ โอเคฮะดูครับผมยังไม่มีเหรียญกล่องที่3เลยนะ มีแต่กล่องที่2ครับอ่ะในเมื่อกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้เพื่อนได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะกิจกรรมอื่นเดี๋ยวมาพูดต่อครับเปิดให้ดูเลยครับดูซิว่าผมจะได้อะไรบ้างนะเปิดกล่องละ100ก่อนเลยครับผมตอนนี้มี7กล่องนะเปิดครับ กล่องแรกฮะ ดูซิว่าจะได้อะไรฤดูกาลใหม่ครับ ปั๊บโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ ปั๊บ เซลล์พลังงานครับ อยากได้ทองนะแต่ได้เซลล์พลังงานครับไปต่อฮะเปิดให้หมดไปเลยครับ ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์นี่เบิกฤกษ์ ยังไงเน็ตไม่ค่อยดีครับกดตรงกลางอย่างเดียวครับเซลล์พลังงานก็เอาครับ กดไปครับ กล่องที่3มาแล้วฮะ แม่ มีอะไรที่มันแบบ เนี่ยครับเหมือนเดิมตลอดเลยครับผมนะนี่เป็นตัวอย่างเลยนะทุกคนใครที่จะเสี่ยงในการเติมครับคิดดูให้ดีครับ หนักเลยฮะ นี่ครับ กิจกรรมผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะทำไปก็ไม่สำเร็จครับครั้งที่แล้วก็ไม่สำเร็จนะ นี่ครับมีเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือเจ้าไซเรนครับ ไม่เอาครับไม่ไหวกดให้ดูนะครับนี่การเป็นการกดให้ดูเป็นตัวอย่างครับผม อ้าวหนืด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับผมพอเซลล์พลังงานจะดีกว่าโอ้โห อ่ะเปิดเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ เปิดกันนั้นเห็นครับ ดูครับไม่ได้แตกต่างจากครั้งที่แล้วเลยฮะ ครับ โอเค มาดูครับกล่องสุดท้ายแล้วฮะ ปึ๊บ ดูซิว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมมีคนขับเข้ามาครับ มีปืนครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรก็ได้ครับจังหวะนี้ เปิดให้เพื่อนได้รับชมกันครับ โอเค เรามาดูกล่องที่2กันบ้างครับผมดูซิว่าจะมีความรู้สึกที่แปลกใหม่บ้างไหม นะครับก็เปิดได้กล่องเดียว นะครับ นี่วับยังไง เฮ้ยมีค้าง โอ้โหมีเหรียญมีทอง1,000ครับชิ้นส่วนปืนใหม่ ยังไงได้ทอง1,500ครับสุดยอดแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วก็คือทอง1,500นี่แหละครับ โอเคฮะผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะทั้ง3กล่องเลยนะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเราจะมาสรุปครับตอนนี้สกายลอสนั้นผมก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะและเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่าข้อดีข้อเสียของเจ้าสกายลอสเมื่อเล่นจริงนั้นมีอะไรบ้างนะเป็นยังไงครับรวมถึงปืนใหม่ครับมันแรงจริงไหมมันดีจริงหรือเปล่านะครับผมจะพูดแบบตรงๆไปเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปการเล่นเจ้าตัวนี้แล้วก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยครับ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อันนี้เป็นรีวิวกิจกรรม 8.0 ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะที่มีมาเพิ่มอีกก็คือเจ้าตรงนี้ครับ ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ศูนย์เสบียงนะครับที่เพิ่มมานะเพื่อนๆหลายคนก็คงรู้แล้วนะอันนี้ผมก็เคยทำคลิปบอกแล้วนะครับอันนี้สรุปทั้งหมดเลยนะครับ ดูซิว่าผมจะได้อะไรนะแต่ละรางวัลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน โห เซลล์พลังงานครับ ไม่พ้นครับสามารถดูวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะหายไปนะคนกล่องด้านล่างซ้ายมือนะครับที่เป็นทรัพยากรก็คือ ที่เป็นกล่องหลีกครับมันจะหายไปนะที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนี้จะหายไปแล้วนะครับ กิจกรรมโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับเราจะมาพูดถึงนี่ตรงนี้กันบ้างครับ กิจกรรม E ครับนะเที่ยวนี้ก็บอกเลยว่ามีปืนมาให้ด้วยนะทุกคนปืนพิษครับ หลายๆคนก็บ่นว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หุ่นได้ปืนกันเลยนะ ตอนนี้ในกิจกรรมนี้ก็ได้ปืนพิษครับแต่ต้องเติมนะแล้วก็มี ฟรีอยู่โอ้โหฟรีอยู่ช่วงท้ายๆครับได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีปืนพิษฟรีอยู่นะครับ ก็ต้องขยันทำกันน่าดูแล้วฮะ ดุเดือดครับบอกได้เลยฮะของฟรีนะครับสำหรับสายฟรีนะก็พอมีครับ กิจกรรมดีสายฟรีก็ยังพอมีชิปให้ใช้นะครับกิจกรรม B สายฟรีก็จะมีพวกเซลล์พลังงานนะครับผมแล้วก็เงินเนาะแต่ก็ไม่เยอะครับแล้วก็มี PT แล้วก็มีทองอยู่ด้านท้ายครับ ถ้าใครขยันทำก็ทำฮะนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับสำหรับสมุดปฏิบัติการนะครับ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับอัปเกรด 8.0 นี้ ก็เรียกได้ว่ามีของใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ จนครบนะทุกอย่างตอนนี้ผมก็สรุปให้หมดแล้วนะครับคนขับก็พูดให้ฟังแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการสรุปของใหม่ๆสำหรับการครบรอบ8ปีครับกับกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามา เราก็มาร่วมทำกิจกรรมกันต่อไปฮะนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอวยพรวันเกิดนะครับสรุป8ปีของ WarRobots นะครับว่าดียังไงไม่ดียังไงเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาสถานการณ์ของเกมนั้นเป็นยังไงนะครับถูกใจกันแค่ไหนเอาไว้รอชมคลิปดีๆต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย แล้วชื่อตกลงมันชื่ออะไรเนี่ยไปดูชื่อหนะครับว่าชื่อกิจกรรมเขาคือชื่ออะไร อ๋อกิจกรรมครบรอบครับผมวันงานวันครบรอบนะง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมาก โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ กับของพวกนี้นะลืมสรุปเลยครับทั้ง3กล่องนะครับ ลืมสรุปนะนี่สรุปก่อนทั้ง3กล่องนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ของใหม่นะครับสายเติมนะครับก็ได้เลยฮะนี่เลย ของใหม่สายเติมครับต้องบอกตรงครับสายฟรีคงเล่นยากครับสำหรับกล่องนี้นะฮะ สายฟรีคงเล่นยากแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสได้ครับ นะครับเก็บเหรียญนะครับตามโฆษณาทุกวันก็มีโอกาสได้ครับของใหม่ครับอยู่กล่อง200ฮะ แล้วก็ปืนใหม่ครับ อยู่กล่อง150นะ ก็เลือกเอาได้เลยครับ ส่วนที่แน่ๆกล่องแรกครับสำหรับคนที่ยังไม่พร้อม คือหมายความว่าอาจจะเริ่มเล่นได้ไม่นานปืนยังไม่พร้อม นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับลุ้นกล่องแรก ดีที่สุดครับผม ก็จะได้ของใหม่ๆเข้ามาเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปจริงๆแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ